หัวใจที่กตัญญูเป็นหัวใจที่เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง เป็นหัวใจที่อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนไหวจนเสียหลัก คนกตัญญูเดินบนโลกนี้ด้วยความมั่นคง พกพาความสงบ และความอบอุ่นไปทุกที่ และไม่ว่าชีวิตจะพบเจออุปสรรคใดๆ ความกตัญญูจะเป็นแรงผลักดันให้เดินต่อ พร้อมเรียนรู้ พร้อมให้อภัย และพร้อมสร้างความดีต่อเนื่อง ความกตัญญูยังทำให้เราเข้าใจคุณค่าของเวลาและความสัมพันธ์ เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป พ่อแม่ค่อยๆแก่ลง เพื่อนย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ครูบาอาจารย์ย่อมจากเราไป การมีความกตัญญูจึงเป็นการเก็บรักษาความทรงจำและความดีเหล่านี้ไว้ เพื่อให้เราไม่ลืมคุณค่าแห่งชีวิตและพร้อมจะส่งต่อความดีนั้นต่อไป ความกตัญญูยังสอนให้เรารู้จักอดทนและเพียรพยายาม เพราะชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกความสำเร็จต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ความผิดหวังและความล้มเหลว คนกตัญญูรู้ว่าทุกความลำบากที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ผู้คนรอบข้างช่วยประคับประคอง และเมื่อหัวใจเราเต็มไปด้วยความกตัญญู เราจะมีแรงสู้ต่อ เราจะไม่ท้อถอย และพร้อมที่จะทำดีตอบแทนความเมตตาเหล่านั้น เมื่อทุกคนมีความกตัญญูในหัวใจ โลกนี้ก็จะเปลี่ยนไป ความเห็นแก่ตัวลดลง ความโกรธจางหาย ความรักและความเข้าใจเบ่งบานแทนที่ สังคมเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสุขเกิดขึ้นรอบตัวเรา และชีวิตของเรามีคุณค่า เพราะความกตัญญูไม่ใช่เพียงคุณธรรม แต่เป็นเครื่องหมายของความดีแท้จริง เป็นสิ่งที่ส่องสว่างหัวใจ และทำให้โลกนี้น่าอยู่สำหรับทุกคน คุณเคยคิดไหมว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง ทุกความสำเร็จและความสุขที่เรามีเกิดจากใครหลายคนที่อยู่เบื้องหลัง พ่อแม่ที่เหน็ดเหนื่อย ครูบาอาจารย์ที่สอนเรา เพื่อนและผู้คนรอบตัวที่ยื่นมือช่วยในยามลำบาก หลอดไฟฟ้าความกตัญญูไม่ได้วัดด้วยสิ่งใหญ่โต แค่รอยยิ้ม คำพูดดีๆ หรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ก็ถือเป็นการตอบแทนความดี คนกตัญญูจะซาบซึ้งในสิ่งเหล่านี้ และพร้อมส่งต่อความดีให้ผู้อื่น เพราะความดีที่ส่งต่อมันจะขยายตัวและสร้างโลกให้น่าอยู่ ส่องแสงแวววาวหัวใจที่กตัญญูทำให้เราอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง รู้จักให้อภัยและอดทน ทำให้ชีวิตสงบและมีความสุขอย่างแท้จริง และทำให้สังคมอบอุ่นเต็มไป